การรวมกันจัดให้มีถวายมหาสังฆทานเป็นของยาก ต้องใช้พระสงฆ์ที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญถึง 40,000 กว่าวัด
ให้มาร่วมให้ไปดูให้ไปได้เห็นให้ไปประจักษ์กับตาว่างานนี้ดีแล้วก็สำคัญมากแค่ไหน
การที่ทางวัดพระธรรมกายได้จัดให้มีถวายพระสังฆทานเนี่ยโอ้ยากเป็นของยาก เพราะว่าต้องใช้พระสงฆ์ ที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญถึง 40,000 กว่าวัดไม่มีใครจัดได้
ดีใจที่วัดพระธรรมกายได้จัดมหาสังฆทานขึ้นในครั้งนี้
พร้อมที่จะไปร่วมงานเพื่อเป็นหนึ่งในเนื้อนาบุญของโลก ปีนี้เราจึงมีการจัดเหมารถไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือก็รถบัสนะร่วมเดินทางกันไปให้ไปดูให้ไปได้เห็นให้ไปประจักษ์กับตาว่างานที่จัดในวันที่ 22 เมษายนวันคุ้มครองโลกนี้เป็นงานที่ใครไปเห็นแล้วก็รู้สึกปิติปลาบปลื้มแล้วก็ยินดี
ก็ชื่นใจดีใจหลวงพ่อเองก็เตรียมพร้อมไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย จะถือโอกาสนี้เชิญชวนพระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดกำแพงเพชรไปร่วมเกือบทุกๆวัดโดยพร้อมเพรียงกัน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโยเนี่ยท่านก็ได้มีกิจกรรมและมีโครงการต่างๆมากมายภายในวัด โครงการในที่ท่านทำยังศรัทธาไทยไม่ให้เสื่อม ยังศาสนาพุทธเราให้เจริญรุ่งเรือง
หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็มีอายุการพรรษาเพิ่มมากขึ้นขอฝากข้อความถึงหลวงพ่อให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของคณะศรัทธาตลอดไป